ต่อไปนี้ก็หมดปัญหาเรื่องการลืมชาร์จแบตเตอรี่ของไม้ตียุง ลืมไปได้เลย เพราะ อย่างน้อยท่านก็มี power bank อยู่แล้วที่บ้าน เมื่อคืนมียุงมาตอมจึงคว้าไม้ตียุงมา แต่ปรากฏว่าไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ครับ มันใช้ไม่ได้ วันนี้จะหาวิธีดัดแปลง ให้สามารถใช้กับ power bank ลำดับต่อมาผมจะเปิดฝาดูว่าภายใน วงจรเป็นอย่างไร นี่คือโมดูลที่แปลงไฟจาก 5 โวลต์ให้เป็น 4.1 โวลต์ โมดูลตัวนี้ปกติเขาจะเอาไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ 18650 โดยที่จะปล่อยแรงดันมา 4.1 โวลต์ ซึ่งเป็นแรงดันที่ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ของไม้ตียุง ในการประกอบโมดูลกับไม้ตียุง ผมจะใช้ กาวเทียนแบบนี้นะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้โมดูลมาช่วยลดแรงดันก็เพราะว่าแรงดันออกจากสาย USB โดยทั่วไปนั้น มันจะมีแรงดันอยู่ที่ 5 โวลต์ ในขณะที่แบตเตอรี่ของไม้ตียุงจะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ 4.29 โวลต์ ที่โมดูล แล้วแรงดันออกจากโมดูล กี่โวลต์ 4.1 โวลต์นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันมาก ถ้าเราเอาสาย USB เข้าไปตรงๆเนี่ยมันแรงดัน 5 โวลต์มันอาจจะมากไป อาจจะทำให้วงจรเสียหาย แต่ตอนนี้ผมปรับแรงดันมาให้ ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ของไม้ตียุงแล้วนะครับ คือ 4 โวลต์ โมดูลจะยึดติดด้วยกาวร้อน ซึ่งมันมีความแข็งแรงพอที่จะรับแรงในการ เสียบสาย USB แบบนี้นะครับ มีไฟสว่างตรงนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ มันพร้อมที่จะทำงาน ถ้าเรากดด้านบน กดด้านบนมันจะเป็นไฟฉาย ต่อไปนี้ก็หมดปัญหาเรื่องการลืมชาร์จแบตเตอรี่ของไม้ตียุง ลืมไปได้เลย เพราะเชื่อว่าทุกบ้านก็มี power bank อยู่แล้ว หรือถ้า ไม่มี power bank ก็เราสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วเราก็ซื้อสาย USB แบบนี้แบบเส้นยาว 3 เมตร 5 เมตร ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่อีกต่อไป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ